อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ของกินไงไม่เห็นนะ
โอ้โห ไม่รู้จักช่วยเก็บบ้านเก็บช่องเลยเนาะเล่นแต่โทรศัพท์เนี่ย
โอ้ยเป็นเมียก็เก็บดิโอ้ย
โอ้โห แล้วเล่นอะไรกันนะกันหนาเนี่ยมาดูสิ
โอ้ยไม่ต้องมายุ่ง โอ้ยเป็นเมียก็อยู่ส่วนเมียไปรำคาญว่ะ
มีลูกแล้วนะทำไมทำตัวอย่างนี้ฮะถามจริงเป็นอะไร
โอ้ย
โอ้ยยังไม่หยุดแต่งเหรอนี่เธอจะทำไมฉันไม่ทำไม
โอ้ยทำไมกูโดนโอ้ยกูโดน
นี่ มีลูกแล้วนะทำไมทำตัวอย่างนี้
ทำไม โอ้ยทำไมจะแต่งหน้าไปหาผัวใหม่โอ้ยโอ้ยออกไปออกไปออกไปเลย
โอ้ยลูกไปไหน
มิวไปไหนลูก เด็กสมัยนี้ปัญหาเยอะจริงๆเลย
มิว เป็นไรอ่ะทำไมหน้าเศร้าๆอ่ะ
มีปัญหากันที่บ้านอ่ะ แบบพ่อเป็นเพศที่สามรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยอ่ะ
เราอย่าคิดแบบนี้ยังไงพ่อคือพ่อเข้าใจไหม
นี่เป็นไรเหรอ
พ่อมิวแบบเป็นเพศที่สามอ่ะ
พ่อมีมันตุ๊ดเหรอ
อย่าพูดแบบนี้สิ
ขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจมิว
นี่ มึงนี่มัน
จิรัชยาเธอเป็นอะไรอ่ะ
หนูมีเรื่องไม่สบายใจนิดหน่อยค่ะ
ไหนเล่าให้ครูฟังสิ เธอเป็นอะไร
มีปัญหากับที่บ้านค่ะเราแบบว่าพ่อเขาเพิ่งรู้ตัวว่าเป็นเพศที่สามค่ะ หนูเลยรู้สึกว่าหนูรับไม่ได้
โอ้ยสมัยนี้แล้วเขาไม่คิดมากกันแล้วพ่อเธอบอกเธอตรงๆก็ดีแล้วดีกว่าไปแอบนะเข้าใจไหม เขายังไงเขาก็เป็นพ่อเธอ เออ ยังไงเธอก็เป็นลูกเขาเธอก็ต้องดูแลเขาเธอไม่ต้องไปคิดมากตอนนี้มันยังทำใจไม่ได้แต่ว่านานๆไปเดี๋ยวมันก็ทำใจได้เองเชื่อฉันโอเคไหม โอเค
คุณจะเอายังไงไปหาหมอไหมไปให้หมอตรวจก่อนไหมว่าเป็นอะไร
โอ้ยก็เป็นกระเทยเป็นกระเทยเห็นไหมเป็นกระเทยไปโต๊ดโอ้ยไปหาหมอได้ยังไงเหรอไปหาหมอกินยาไปหารักษาก็ไม่หายหรอกโอ้ยไปโต๊ดโอ้ยชาตินี้กูไปโต๊ด
โอ้ยฉันรู้แล้วโอเคโอเคโอเค
ลูกหาผัว เออเอาลูกทำอะไรตรงนั้นมานั่งสิ
แล้วลูกมานั่งนี่
เออคุณดูลูกหน่อย
ฉันก็ดูลูกมาตลอดนี่คุณ
โอ๊ย เออ เนี่ยไม่เป็นไรนะ
โอ้ลูก
พ่อก็เป็นแบบนี้แหละ พ่อสวยในแบบของพ่อพ่อพาผัวไม่ลูกเอง
โอเคลูกไม่ต้องเศร้านะอืม โอ้ยลูก โอเคค่ะหนูยอมรับได้แล้ว
ถ้างั้นก็แยกกันอยู่นะ
ลูกรัก
ณ วันผลสอบออก มิวได้คะแนนสอบดีมาก เรียนจบและประสบความสำเร็จอย่างมีความสุข